กราบสวัสดีครับพบกับผมครับรถดำมือสกลอีกครั้งนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ เจ้าน้องรวยแล้วนะครับ นี่มาขับพิงกับเจ้าน้องรวยวิ่งได้ประมาณสี่เที่ยวแล้ว จังหวะรถจอดพอดีครับผมก็เลยต้องได้มาถ่ายครับ เดี๋ยวแฟนๆ หาว่ามาถึงแล้วไม่ถ่ายให้ดูนะครับ เจ้าน้องรวยเจองานดีหน่อยครับเจอทรายแต่ขุดลึกครับ แล้วก็ อ่าบุ้งกี่เจ้าน้องรวยยังไม่ได้เอาออกนะครับปีกอ่า เรียกปีกอะไรปีกปีก slope ครับยังไม่ได้เอาออกเลยครับแต่อุ้มดินดีมากเลยครับตัวนี้ แป๊บเดียวเต็มครับแป๊บเดียวเต็ม คือผมแล้วครับ อ่ามาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ นี่ครับงัดนี่ตอยูคาทั้งนั้นนะครับ แต่นี้ไม่กลัวครับน้องรวยขุดอย่างเดียวครับ เจอดินทรายนะครับ สบายไปครับอ่าลอกคูสระออกนะครับ น่าจะมีรถมาลอกออกก่อนหน้านี้แล้วนะครับเดี๋ยวเจ้าลุงรวยมาเอา อีกทีนะครับ เจ้าลุงรวยเป็นมุ้งกี่เดิมนะครับแล้วก็แต่เสริมปีกเป็นปีก slope เว้นขุด อ่า เอาไว้ขุดไอ โคกหนองนานะครับขุดร่องขุดอะไรนะครับซักร่อง ยังไม่ได้ซื้อบุ้งกี่มาเสริมนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะซื้อหรือเปล่าครับเพราะว่าคันนี้จะเป็นพี่เป็น พี่ชายผมเป็นคนดูแลนะครับ ขุดนิ่มๆครับรถใหม่ครับคันนี้ยังไม่ถึงเดือนนะครับ ได้ประมาณสองอาทิตย์นะครับเจ้าน้องรวย อาจจะได้ประมาณสองอาทิตย์แล้วยังไม่ถึงเดือนนะครับคันนี้ ส่วนพี่เองเนี่ยปาไปห้าปีแล้วคันนั้น ทางวิ่งลำบากครับอ่ามากนะครับว่าเพราะว่า วิ่งก็คือวิ่งตามคลองไปเรื่อยๆนะครับโคตรลำบากลำบากนะครับอ่า สวนเดียวไม่ได้ครับ สวนกันแทบไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายแค่บ่อดินให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ แป๊บเดียวเต็มนะครับ ต่างกับอ่า พี่เฮงมากครับ อันนี้คนขับเร็วนะครับ แล้วก็รถใหม่ด้วยนะครับ สามนาทีนะครับ ไปแล้วครับ จะเต็มแล้วนะครับ อ่าเต็มแล้วนะครับ ใส่แค่นี้ <laughs> ไม่ได้ใส่เยอะครับ ทางออกครับ มันแข็งอยู่นะครับ แต่เป็นมันแคบครับ มันวิ่งในคลองครับ ทางออกนี่ก็อ่า เพราะว่าเราไม่ออกถนนใหญ่นะครับ เพราะอยู่ข้างในนี่ก็เป็น ภูเขาแล้ว ห่างจาก ถนนใหญ่ประมาณสองถึงสามโลได้นะครับ จุดที่เข้ามาวิ่งดินเนี่ย ไกลมากนะครับ เดี๋ยวผมต้องขับรถนะครับคลิปนี้ก็ ต้องขอจากลาเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้การถ่ายทำคลิปนะครับรถดำเมืองสกลครับช่องเล็กๆ จากอำเภออ่าจากจังหวัดสกลนครนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบ เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ